ได้ไปรู้จักน้องคนหนึ่งน้องชื่อน้องบีนะเป็นเจ้าหน้าที่ PR ของสวนเสือศรีราชาเนี่ยก็ ให้ความช่วยเหลือให้ความอนุเคราะห์ในการ พาเข้าไปถ่ายครั้งแรกก็อยู่บนขอบบ่อเสือก่อน ทีนี้ถ่ายเนี่ยข้างบนมันก็ได้อารมณ์ลักษณะอีกอย่างหนึ่งบอกน้องพี่อยากเข้าไปใกล้กว่านี้ได้ไหมเขาบอกได้ได้แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีเจ้าหน้าที่พาเข้าไปก็เลย มีน้องคนที่เขาเลี้ยงให้อาหารเสือเนี่ยก็พาลงไปในบ่อเสือ โหมดในการถ่ายภาพเนี่ยผมจะใช้โหมดของแมนนวลอยู่แล้วเพราะว่า เราโตมาจากทาง เป็นช่างภาพข่าวก็รู้ๆกันอยู่ว่าสมัยนั้นเนี่ย เป็น เราใช้ Nikon FM2 ก็ เป็นแมนนวลก็ติดแมนนวลมาตลอดพอมาใช้ Canon ในช่วงหลังมาใช้ Canon ตอนนั้นใช้ 5D ถ่ายเนี่ย ก็ปรับ เป็นโหมดแมนนวลนะในการถ่ายภาพ ทุกอย่างก็คือควบคุมแสง ควบคุม speed ด้วยเราแล้วก็เราอยากได้แสงแบบไหนยังไงเราก็ควบคุมมันฮะมันก็ได้ดังใจ เลนส์ก็ในช่วงที่ยืนขอบบ่อข้างบนเนี่ยใช้ เลนส์อยู่2ตัวก็คือ 100 400 แล้วก็70 200 2ตัวครับ เสือมาล่อนะเสือก็จะมองเหยื่อ พอโยนลงไปเสือก็ ทุกตัวก็จะลงไปที่เหยื่อ พอเสือมามองลงไปที่เหยื่อเนี่ยแต่มันก็มีอยู่ตัวหนึ่งอย่างภาพที่เป็นภาพเด่นเลยก็คือตัวหนึ่งมองเราเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกับเป็นสัญชาตญาณระวังภัยของเขานะก็คือเสือมันก็ยังมีความเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ป่าอยู่คือในกลุ่มในฝูงของเขาเนี่ยทุกตัวลงมากินหมดแต่มีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยซึ่งจ้องเราตั้งแต่แรก ก็ไม่สนใจอาหารอะไรก็ยังจ้องเราอยู่เราในขณะที่เราถ่ายเขาเนี่ย
ชุดนี้ชอบภาพไหนเป็นพิเศษ
ชอบภาพไหนเป็นพิเศษ ก็น่าจะเป็นภาพที่พูดถึงนะครับเป็นภาพที่เป็นเสือเป็นกลุ่มก้มลงไปกินอาหาร แล้วมีตัวหนึ่งมองเรา ตรงที่เขามีโซ่คล้องอยู่ที่คอ มันซึ่งตรงนี้เนี่ย พอถ่ายมาเนี่ยเราพยายามจะหลบตรงนี้เนี่ยมันหลบไม่ได้พอถ่ายปุ๊บมันก็รู้ว่าเป็นเสือที่เลี้ยงเสือที่ถูกล่ามเอาไว้อะไรเงี้ย มันก็นำมาใช้งานไม่ค่อยได้ เขาอยู่ในธรรมชาติอะไรเงี้ย การเล่นน้ำการอะไรเงี้ยก็คือ ไปคิดในมุมนั้นมากกว่าคือไม่อยากจะถ่ายให้มันรู้สึกว่าแบบเสือมันถูกขังหรือมันถูกจำกัดพื้นที่อยู่เงี้ย มันก็ดูหดหู่นะ คือถ้าเคยสังเกตอย่างผมมีภาพชุดหนึ่งเนี่ยเป็นภาพลิงเนี่ยผมถ่ายลิงอุรังอุตังเนี่ยเขาอยู่ในกรงเนี่ย ซึ่งเราถ่ายผ่านกรงเนี่ยมันเศร้าอ่ะแววตาของมันว่ามันจับมือมันจับลูก จับกรงนี่มันดูแบบมันเหมือนถูกพันธนาการไว้ถูกกักขังเอาไว้เนี่ยมันก็ดูแบบชีวิตมันหดหู่มันไม่สดชื่นอ่ะแต่อย่างเสือเนี่ยก็คือเราเก็บอารมณ์ของเขาออกมาในช่วงที่แบบ เขามีความสุขอ่ะ ถึงแม้จะอยู่ในบ่อในกรง เลี้ยงเนี่ยแต่เขาก็มีความสุขของเขา